สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอที่ดินพร้อมบ้าน2หลังนะคะ และยังมีบ้านพักอีก1หลังด้วยนะคะ บนที่ดินแปลงเดียวกันค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ สิ่งปลูกสร้างหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ทำเลดีด้วยค่ะทุกท่าน เรามาชมรายละเอียดเบื้องต้นกันเลยนะคะ ที่ดินพร้อมบ้าน2หลังค่ะ บ้านพัก1หลัง และมีโรงจอดรถ1หลังค่ะ มีสวนลำไยนะคะ ซึ่งมีต้นลำไยประมาณ60ต้น มีพื้นที่ว่างเปล่า1แปลงนะคะ เนื้อที่รวม2ไร่2งาน50ตารางวาค่ะ เหมาแปลงนะคะ ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ในราคา 8,900,000 บาท อยู่ที่บ้านท่ารวมใจ หมู่ 7 ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังสีเขียวนะคะ เป็นบ้านยกสูงนะคะ ชั้นเดียวค่ะ 2ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องครัวนะคะ หลังนี้นะคะ 1ห้องโถงและ1ห้องนั่งเล่น แถมแอร์ให้1เครื่อง และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ และยังมีบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ 2ห้องนอน 2ห้องน้ำ 2ห้องโถงนะคะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่น2เครื่อง แอร์2เครื่อง และเครื่องดูดอากาศ2เครื่องค่ะ ทำเลนะคะ อยู่ห่างจากถนนเชียงใหม่ฮอด 108 เพียง 1.5 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีหางดง 2 เพียง 4 กิโลเมตร ห่างจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ 3.5 กิโลเมตร ห่างจากตลาดหางดง 6 กิโลเมตร ห่างจากโรบินสันเซ็นทรัลแอร์พอร์ต 18 กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายนัดชมแปลงจริง หรือต้องการเจรจาต่อรองราคาอย่างไร ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้ค่ะ JK โนขอนำเสนอเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ